พี่เคสทำอะไรไหนบอกดิ
แล้วมาคัดปลา
คัดไซส์คัดไซส์ ไหนจับดิ จับดิ
จับเลยเหรอ
คิววัดไซส์ อันนี้กี่นิ้ว
อันนี้ไม่เกิน4
ไหนกี่นิ้ววัดก่อนยังไม่เห็นเลย
ล้างมือแป๊บ เอ้ย
เวลาวัดยังไงวัดไงเวลาวัดอ่ะ ไหนบอกดิวิธีการวัด
เฮ้ย จับยากนะโอ้ย ตกกี่รอบแล้วเนี่ย
เทียบเร็ว
วัดแบบ
วัดตรงตู้ดิจะได้เห็นด้วย เอาปลาติดกระจกอ่ะติดตรงกระจกอ่ะ ดูดิเท่าไหร่เอากดไว้ดิกดไว้กับกระจกเทียบดู เท่าไหร่
ไม่เกิน 4
ถึงไหม ไม่เกิน4 นิ้วไว้บ่อเล็กอ้าว
ไม่เกิน
พี่เคสวัดไซส์ไหนลูก พี่เคสหนูวัดไซส์ไหน หนูวัดไซส์ใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยวัดดิ
หนูตักไปหมดเลย
เอาไซส์ใหญ่มาวัดกันดิ
เจ้า
ไซส์ใหญ่ให้ดูจะได้รู้ว่าเวลาเขาวัดเอาวัดขนาดไหนเอาไซส์ใหญ่มาวัดดิพี่เคสเอาไซส์ใหญ่มาวัด เห็นเปล่า ดูดิไซส์ใหญ่กี่นิ้ว เวลาเขาวัดยังไง เนี่ยไซส์ใหญ่อ่ะ
ของคิวนะ
ตักเอา ตักอ้อมไปด้านหน้าเวลาตักอ่ะ เอาเชาะกระชอนดักไว้ด้านหน้าดิ ไม่ใช่อย่างนั้นต้องช้อนไปข้างล่างเอาดักไว้ด้านหน้า นั่นแหละ
ไม่เกิน 4
แล้วจับดูคนนี้กี่นิ้ว วิธีเขาวัดกี่นิ้ววัดยังไงดูที่นิ้วอ่ะ
อันเนี้ยเกินอยู่แล้วเอ้ยอันเนี้ยไม่
อันนี้กี่นิ้ว
เกิน
น่าเกิน
นี่กี่นิ้ว
4 นิ้วครึ่ง โอ้ย
4 นิ้วชิ้นแยกบอก อันนี้กี่นิ้วลูก
4 นิ้วพอดี
ใช่เอาใหม่อีกที่รอบหนึ่งเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปก่อน พ่อถ่ายรูปก่อน4 นิ้ววิธีมาวัดดิวัดไม้บรรทัดดิใช่ป่ะนี่ขนาดนี้เขาจะคือ4 นิ้ววัดแค่หัวถึงโคนหางเวลาที่เขาวัดเวลาที่เขาบอกขนาดกันก็จะบอกแค่นี้
หนูเพใช่ไหม
4 นิ้ว
อันนี้ไม่เกิน
ไหนดูดิอันนี้เพศอะไร ระวังน้ำกระเด็นอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เอาอันนี้เบ็ดตด อันนี้เลี่ยมลูก
เอ้ย เป็นครั้งที่3
กดแรงๆหน่อยดิกดหน่อยดิกดให้มันเป็น ออกป่ะน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ปล่อยน้ำยัง
ฮะ
เนี่ย
ปล่อยแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำฉีดอีกทีนึง